ล้าน ก็หลังมาก็งานน่าจะก็จะเปิดดำเนินการ ก็อยากให้ทางของก็ เราก็จะดำใช่ไหมดำไม่ได้นะผมดำอยู่แล้วผมเลี้ยงกุ้ง แรงอยู่เรื่อยๆนี่เราก็ยิงน็อตใหม่ 4,000 ที่ยึดให้ตึงเนี่ย การเชิญ อันตัวนี้เป็น ครับ มันมีเรียกอะไรจ้างบริษัทผู้รับเหมามานะครับมาดำเนินการ เรียนท่านเลยว่าสะพานของเราเนี่ยปลอดภัย
ปลอดภัย
เวลาลื่นเนี่ย
มันชันด้วย
ช่วงฝนตก
ครับ เคยมีคนตก
ช่วงฝนตกนี่นะ
ถ้ามีลม
ถ้ามีลมใช่ไหมฮะ
ครับ แต่ว่ามัน
มีพานบ้าด้วยค่ะเดี๋ยวเหอะ
เฉพาะตัวเสียนะฮะครับนะฮะ
เฉพาะตัวเสียใช่ไหมฮะผมที่ไม่ดี
ครับ
เมื่อวานเราจะบอกอยู่แล้วบอก
ว่ามันแกว่งมากน้อยแค่ไหนหรืออะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็อย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดู แล้วก็ดูสังเกตจากการใช้ แล้วหน้าฝนมันต่างกันปุ๊บมันก็จะอาจจะมีการหลวมมีการให้ตัวเนี่ยอย่างชาวบ้านบอกว่า
ได้ตรวจสอบสะพานแขวนซึ่งมีอยู่ในพื้นที่ของแต่ละจังหวัด นะครับ แล้วโดยท่านผู้ว่าจังหวัด ท่านวันชาติวงศ์ชัยชนะท่านก็ได้มอบให้กับโยธาธิการจังหวัด นะมีหนังสือแจ้งทุกอำเภอเนี่ยให้ ท้องถิ่นสำรวจตรวจสอบว่า แต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีสะพานแขวนที่ใช้งาน อยู่ในพื้นที่เนี่ยกี่แห่ง สำหรับสะพานแห่งนี้ก็อยู่ที่ ตำบล เทศบาลลำพญา
ในเขตเทศบาลลำพญา
อำเภอบางเลนสะพานนี้ก็ประมาณ2.50 เมตรความยาวประมาณ
140ครับ
140 เมตรครับข้ามแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนเนี่ยนะครับ
ท่าจีน
ได้ดูแลมีการตรวจสอบกันทุกๆ 2-3 เดือน แล้วก็มีงบประมาณในการตั้งไว้เพื่อที่จะซ่อมบำรุงเนี่ยทุกปี
ซ่อมบำรุง
ปีหนึ่งก็ประมาณทัก 3-4 แสนบาทครับ ก็จากการที่ตรวจสอบตัวสลิงแล้วก็พื้นสะพานด้วยที่ทำด้วยไม้ลูกระนาด ก็อยู่ดูแล้วก็อยู่ในสภาพที่แข็งแรงนะครับรถสลิงนี่เท่าที่ทราบสเปคเนี่ยความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางลวดสลิงก็ประมาณสัก1 นิ้วกับอีก2 เซนเนี่ยนะครับคิดว่าก็คงจะ ใช้งานได้อีกนานครับ
ใจได้เลย
สบายใจครับประชาชนสบายใจได้เลยครับ
ไม่นี่มาตรฐานดีนะมาสลิงอะไรเงี้ย
ไม่ผมถามแล้วพี่เสียวตอนไหน
อย่าพูดเลยจ้ะ
ใช้ได้